ว้าว คุณผู้ชมครับ และในตอนนี้คุณจะได้พบกับสินค้า Shop Star Value นะครับ เป็นร่มกันฝนและสามารถกัน UV แล้วก็พับเก็บได้ด้วย น้ำหนักเบายังไม่น่าเชื่อเลย และเป็นร่มกัน UV ที่สวยตระการตา มีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันกับ Shop Star Value ของเราครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Shop Channel ครับ ตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใคร และในช่วงนี้คุณอยู่กับแคสไว้จิตราคุปฟุ้งมงคลเสถียรมารายงานตัวแล้วนะครับ และไว้มาพร้อมกับร่มสวยๆ ที่สามารถจากกันแดดได้ด้วย แล้วก็กันฝนได้ด้วย ใช้ได้ในทุกๆโอกาส ปกติแล้วคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าร่มเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแฟชั่นเลยนะ ที่สาวๆทั่วโลกให้การยอมรับแล้วบอกว่าก่อนออกจากบ้าน ฉันมีกระเป๋าสวยแล้ว ฉันมีผ้าพันคอแล้ว สิ่งหนึ่งครับที่สาวยุโรปสาวญี่ปุ่นหรือว่าสาวอเมริกาขาดไม่ได้เลย นั่นคือการพกร่มสวยๆสักหนึ่งอันคุณผู้ชม แต่ว่าบ้านเราเนี่ยร่มอาจจะมีขายเยอะนะ แบบกัน UV ก็มีแบบกันไม่ UV ก็มีเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วลายไม่ค่อยสวยครับ ตัดเย็บดีไซน์ต่างๆ ไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ค่อยสวยเลย วันนี้ไว้มีร่มจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Plus Plus Triple Umbrella มาฝากกัน ทั้ง 3 สีเลือกได้เลยตามสบาย มีสีกรมท่าแบบนี้สวยๆด้วย สีฟ้าครับคุณผู้ชม แล้วก็สดใสน่ารักกับสีชมพู ใครชอบสีไหนรีบได้เลยคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสินค้ามีจำนวนที่จำกัดนะครับ ปกติแล้วเราจะขาย 1,190 บาทที่ญี่ปุ่น แต่ว่าตอนนี้ Shop Star Value เปิดตัวกันตอนนี้คุณช็อปกับเรา คุณมีเพียงแค่ 980 บาท คุณเป็นเจ้าของได้แล้ว สิ่งหนึ่งที่คุณเห็นปั๊บ คุณจะบอกว่าโอ้ มันสวยจริงๆนะ มันดูดีจริงๆนะ เพราะปกติแล้ว ร่มที่สามารถจะกันรังสี UV ได้ ไม่ว่าจะเป็น UVA UVB เนี่ย ทางด้านนอกนะครับ มันมักจะเป็นร่มที่เคลือบผ้าสีเทาๆ ถูกไหมสีเทาเข้มๆ สีน้ำเงินเข้มๆ พวกนั้นเนี่ยจะเป็นร่มกัน UV ครับ ซึ่งถามว่าสวยไหม ไม่สวยเลย กางแล้วแบบโอ้โห เหมือนร่มแบบเหมือนร่มโรงงานเลยเอาง่ายๆ แต่วันนี้ Plus Plus Triple Umbrella เป็นร่มกัน UV แต่ว่าสวยมากดูสิ เขาใช้โพลีเอสเตอร์ถักทออย่างละเอียดนะครับ โครงร่มแข็งแรงทนทาน เป็นอลูมิเนียมผสมกับคาร์บอน ทั้ง 3 สีราคาเท่ากันครับ 980 บาทเท่านั้นเอง พับเก็บได้และเป็นการพับแบบของญี่ปุ่นด้วยจะทำให้ดูว่าพับญี่ปุ่นเนี่ยพับยังไง และในแต่ละอันแต่ละชิ้นจะมาพร้อมกับตัวของปลอกร่มด้วยครับ ปลอกร่มจะเป็นแบบสีเดียวกันเลย ถ้าคุณชอบร่มที่น้ำหนักเบาสวยพกพาง่าย คุณต้องถูกใจแน่ ๆ คุณผู้ชมราคาสินค้าครับ ตอนนี้เปิดให้สั่งซื้อกันแล้ว 101754 กับ Shop Star Value ไม่ถึง 1,000 ครับ 980 บาทเท่านั้นเอง สาวๆ สมัยนี้เริ่มพกร่มกันเยอะแล้วนะ ยิ่งบ้านเราแดดแรงมาก เราทาแค่ครีมกันแดด ใส่แค่ผ้าพันคอ ใส่แว่นใส่หมวกเงี้ย ไม่พอหรอกครับ มันกันแดดไม่ได้ มันกันความร้อนได้ครับ แต่กันรังสี UV ไม่ได้ คนเราไม่ได้ดำจากความสว่างจากดวงอาทิตย์นะ แต่คนเราเนี่ยดำจากการที่โดน UVA UVB ฉะนั้นแล้วเราต้องมีอุปกรณ์ช่วยครับ ชิ้นนี้แหละสามารถช่วยได้ พักกลางวันออกไปทานข้าว ตอนเช้าไปทำงาน บางคนต้องนั่งรถประจำทางบ้าง ไม่ได้ขับรถเองอย่างเงี้ย แดดคุณเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน หรือบางคนไปเที่ยวทะเล เราเที่ยวทะเลได้ครับ เราสามารถจะทา suntan ได้ แต่ถ้าบางคนไม่อยากดำจากแสงแดดริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถจะเดินไปกางร่มไปสวยๆเก๋ๆก็ได้ น้ำหนักเบามาก เบาอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ น้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 130 กรัมนะครับ หรือเบากว่าโทรศัพท์เล็กๆ 1 เครื่องเนี่ย ไว้ถือมือเดียวสบายมาก เห็นไหม ไว้พลิกไปพลิกมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาได้สบายมากครับน้ำหนักเบามาก โยนก็ได้ ปุ๊บเห็นอยากจะเป็นดรัมเมเยอร์เนี่ยคือมันเบามากอะคุณผู้ชมฉะนั้นแล้วมันจะสามารถถือมือเดียวได้พกพาได้ง่ายสะดวกไม่เปลืองพื้นที่เลยพับเสร็จปั๊บใส่ปลอกเสร็จปั๊บเหลืออันแค่นี้เอง นี่เป็นอันเล็กๆน่ารักเห็นไหมครับ อันนี้เป็นสีฟ้าปลอกเขาก็จะน่ารักเป็นลายแบบลายตารางนะครับสลับสีกันเหลืองฟ้าชมพูอย่างเงี้ย น่ารักดีแต่เห็นแบบนี้โอ้โหเขาแข็งแรงทนทานมากเลยนะครับเพราะว่าทำจากอลูมิเนียมผสมคาร์บอนด้วยคุณซื้อใช้เองยังไงซะได้ใช้แน่นอนคนเราต้องใช้ร่มแน่ๆครับหรือจะซื้อเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ก็ได้ให้กับคุณป้าคุณยายเราที่ชอบพกร่มอย่างเงี้ยเขาถูกใจแน่นอนเบาพกพาง่ายถือแล้วไม่เมื่อยแขนด้วยกันฝนได้กันลมก็ได้แบบนี้ที่นางแบบของเราถืออยู่นะครับจะเป็นสีกรมท่า นางแบบคุ้นๆไหม หุ่นคุ้นๆนั่นไงคุณผู้ชมน้องเบลของเรานั่นเองเป็นนางแบบนะครับเห็นปะแล้วน้องเบลเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยเป็นผู้หญิงแบบหุ่นคนไทยอ่ะหุ่นสาวไทยคือจะเป็นคนที่ตัวเล็กแล้วก็จะมีส่วนสูงประมาณหนึ่งไม่ได้สูงมากร่มอันนี้ครับ Plus Plus Triple Umbrella สามารถที่จะช่วยให้ดูดีขึ้นได้ด้วยจากสีสันของเขานะครับแล้วเขาก็จะคลุมตัวเราได้หมดเลยใช้คนเดียวได้เห็นไหมครับ น่ารักเนาะ เห็นไหมโครงร่มแข็งแรงทนทานนะครับถือแล้วก็น่ารักขึ้นถือแล้วก็สวยขึ้นด้วยก็จะทำให้วันที่มันแบบแดดร้อนๆแดดเปรี้ยงๆเนี่ยดูสดใสขึ้นดูน่ารักขึ้นหรือถ้าช่วงไหนฝนตกหนักๆเลยคุณจะเดินเปียกฝนกลับบ้านหรอหรือคุณจะต้องถือร่มอันใหญ่ๆหนักๆขึ้นมาเพื่อกันฝน ถึงบ้านกล้ามขึ้นแขนพอดีครับไม่เอาไม่เอาเราใช้เป็นร่มอันนี้ดีกว่า shop price ไม่แพงด้วยเพียงแค่980 บาทร่มแบรนด์เนมปกติแล้วร่มมีแบรนด์เนี่ยราคาแพงนะ 2,000 3,000 ถ้าร่มราคาแบบไม่ถึง1,000 บาทหรือไม่กี่ร้อยส่วนมากแล้วมันก็ใช้ได้ไม่ค่อยนานอ่ะมันแบบ ใช้แล้วก็พัง กางแล้วก็พัง ถือแล้วก็พัง แต่ Plus Plus Triple Umbrella ครับ ไม่พังอย่างแน่นอน เขาเป็นการร่วมมือกันของบริษัท Studio Duff นะครับ เป็นคนผลิตขึ้นมา คือบริษัทนี้เนี่ยเขาทำร่มในแบบต่างๆนะ ทั้งร่มผ้าใบ ร่มไม้ ร่มผ้าของญี่ปุ่น จากประเทศญี่ปุ่น มายาวนานกว่า 117 ปีแล้ว จนเมื่อ 40 ปีก่อน เขาบอกว่า อุ้ยเมืองไทยอากาศร้อนนะ อุ้ยเมืองไทยแดดแรงมากเลย เขาคิดว่าจะทำยังไงดีร่มกัน UV ธรรมดาที่เขาใช้กันทั่วโลกเนี่ยกันแดดเมืองไทยไม่ได้ครับ เมืองไทยเราเป็นประเทศที่ใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์มากที่สุดแล้ว ฉะนั้นนี่ครับร่มจากแบรนด์นี้ Studio Duff ทำขึ้นมาให้เรากับ Plus Plus Triple Umbrella สวยมากเลย น้ำหนักเบาด้วยถือมือเดียวได้ กันแดดก็ได้กันฝนก็ได้สีสันสวยงาม ดูเป็นสามมิติ เย็นสบายตา ราคาไม่แพงด้วยครับ เพียงแค่ 980 บาท คุณมีแค่ 980 บาท คุณก็สามารถจะเป็นเจ้าของได้แล้ว โครงร่มแข็งแรงนะครับทำจากอลูมิเนียมผสมคาร์บอนแบบนี้ เราไว้ชอบตรงที่ว่าเขาเป็นร่มพับ ไว้เคยเจอร่มพับบางแบบที่ก้านร่มยาวมาก ถือยาก ไม่ค่อยสะดวก แล้วก็หนักจนเกินไป แต่อันนี้เนี่ยก้านร่มโอเคเลย แนะนำนะครับว่าร่มอันนี้เหมาะสำหรับใช้คนเดียวนะ เป็นร่มขนาดกลางครับ ไม่ได้เล็กไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ด้านในก็ยังคงเห็นสีสันอย่างชัดเจน อันนี้สีกรมท่า ด้านในจะเป็นกรมท่าทั้งอันเลย จะมองเป็นสีน้ำเงินเข้มก็ได้ สวยทั้งคนที่มองมา สวยทั้งคนที่กางเองด้วย เรามีสีชมพูสวยน่ารักไปแล้ว เรามีสีกรมท่าดูเท่ๆไปแล้ว อีกหนึ่งสีที่จะทำให้คุณดูน่ารักดูสดใสไม่ซ้ำแบบใคร เป็นร่มสีฟ้าครับคุณผู้ชม ทุกสีราคาเท่ากันนะครับ อยากได้สีไหน อยากได้แบบไหน โทรมาซื้อตอนนี้ได้เลย 021234999 และนี่ครับจะเป็นร่มที่ทำให้คุณเนี่ยสดใสขึ้น แล้วก็ยิ้มต้อนรับวันใหม่ ยิ้มกับแดดแรงๆ ยิ้มกับสายฝนโปรยปลายได้ดีมากยิ่งขึ้น สีฟ้าถือแล้วน่ารักไหม ถือแล้วมันจะดูขัดกับเสื้อผ้าไหม นี่ครับ น่ารักเนาะ กระโปรงสีชมพูลายดอกไม้ เสื้อสีดำ และยังมาพร้อมกับร่มสีฟ้าแสนน่ารัก เห็นปะ น่ารักดี กันแดดได้นะครับ กันฝนได้ด้วย และที่สำคัญคือคุณจะต้องชอบเพราะอะไร เพราะว่าน้ำหนักมันเบามากครับ เบามากจริงๆ น้ำหนักแค่ 130 กรัม หรือแค่ประมาณโทรศัพท์เล็กๆ 1 เครื่องเอง เวลาใช้เสร็จปั๊บ พับใส่กระเป๋านะครับ แทบจะไม่มีน้ำหนักเลย มันจะไม่เกะกะพื้นที่กระเป๋าคุณครับ พับเก็บเข้ากระเป๋าก็ได้ หรือว่าจะเดินถือคล้องแขนไปทานข้าวกับกลางวันอย่างเงี้ย เราปล่อยให้เพื่อนเราเขาดำไปแล้วเธอไม่เอาร่มไปด้วยล่ะ อุ๊ยเกะกะไม่อยากพกหนัก ถือยากอะไรอย่างเงี้ย เราปล่อยเขาครับ เราไม่สนใจ เราต้องมีร่ม และเราใช้ร่มของ Pass Pass Triple Umbrella รับรองได้เลยว่ามันจะน้ำหนักเบาอย่างไม่น่าเชื่อ ครั้งแรกนะ ที่ไว้ได้สัมผัสกับร่มคันนี้ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ ไว้อึ้งมาก ไว้ตกใจมาก เฮ้ยร่มหนึ่งคันเนี่ย มันเบาได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันเบาได้แบบแทบจะไร้น้ำหนักเลยคุณผู้ชม เอาง่ายๆว่าเบากว่าสมุดหนึ่งเล่ม วันนี้ครับถูกใจแน่นอนสาวๆซื้อใช้เองก็ได้ หรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญเป็นของฝากให้กับคนที่คุณรักก็ได้นะครับ เขามาพร้อมกับราคาที่สุดพิเศษจริงๆ ราคาที่ที่อื่นเนี่ยไม่กล้าให้คุณอย่างแน่นอนกับนี่เลย Shop Star Value ปกติแล้ว 1,190 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 980 บาทได้เป็นเจ้าของแล้ว ว้าวกัน UV ได้ด้วยกันลมกันฝนได้ด้วยแถม ยังมีให้เลือกถึง 3 สีเลย ลายเนี่ยคลาสสิกมากครับ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าอุ้ยลายแบบนี้เนี่ยจะถือไปไหนได้บ้าง ชุดแบบไหนจะใส่ได้บ้าง ถ้าเป็นลายสีพื้นโอเคมันธรรมดาเกินไป เราไม่ชอบ หรือว่ามันจะเป็นลายหัวใจดอกไม้การ์ตูนอย่างเงี้ย เราไม่ได้เราแบลไม่ถึงขั้นนั้น แต่ถ้าเราใช้ร่มลายนี้ซึ่งเป็นลายคลาสสิกเนี่ยรับรองว่ามันจะสวยแล้วมันก็จะ ดีอ่ะมันดีกว่า เวลาใช้ แนะนำให้สาวๆใช้นะ เพราะต่อให้เป็นสีกรมท่าเนี่ยเขาก็จะมีแซมสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองสีเขียว ถ้าเป็นผู้ชายใช้อาจจะดูแบบเขินๆหน่อยอ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงใช้เนี่ยโอเคมากสบายมาก สีกรมท่าไปแล้ว อันนี้สีฟ้า ดูดิไว้จับโครงร่มไว้ถือขึ้นมาได้อ่ะ น้ำหนักเบามากครับ เบามากจริงๆ พกพาง่ายมากเลย นี่นะครับ ถือมือเดียวได้สบายมาก เหวี่ยงได้หมุนได้ เวลาแบบว่าเราฝนตกอย่างเงี้ยอะลมเปลี่ยนทิศทาง ฝนทางด้านนี้แล้วก็กางไว้อย่างนี้ปั๊บ อุ้ยลมเปลี่ยนทิศทาง แล้วก็กางฝั่งนี้ได้ แล้วก็กางฝั่งนี้ได้อะไรอย่างนี้ ร่มกัน UV ครับ ขออนุญาตอธิบายอีกนิดนึง ปกติแล้วร่มกัน UV ร่มกันแดดเนี่ย มันจะต้องมีผ้าสีเทาๆ ถูกไหมเป็นสีเทาๆ เข้มๆ หนาๆ ซึ่งกัน UV ได้ไหมกัน UV ได้ แล้วก็ยังร้อนอีกต่างหาก ฉะนั้นแล้ว เราไม่เอาดีกว่า เราไม่ใช้ดีกว่า ตอนนี้เนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นครับเขามีเทคโนโลยีในการทำร่มที่เป็นโพลีเอสเตอร์ถักทอละเอียด และสามารถกัน UV ได้ถึง 90% แต่สีสันสวยงาม น่าพก น่าใช้ขนาดนี้ ตัวใบร่มครับบอกเลย คุณเคยอาบน้ำไหม คุณเคยใส่หมวกคลุมผมอาบน้ำไหม ตัวผ้าเนี่ยเขาคล้ายๆกันนะ แต่อันเนี้ยมันดีกว่า มันกันได้จริงอะถ้าอย่างนั้นเราถามว่าทำไมเราต้องใส่หมวกคลุมผมอาบน้ำด้วยเพราะอะไร เพราะมันกันน้ำได้ไง ฉะนั้นแล้วตัวเนี้ยมันก็สามารถจัดการฝนได้ แล้วก็จัดการพวกแสงแดดได้ด้วยนะครับ เขาถักทอจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ละเอียดมาก เล็กมาก เนียนมาก เรียกว่าแทบจะมองไม่เห็นเส้นใยเลยเอาง่ายๆ เห็นไหม พกง่ายครับละเอียดอ่ะเดี๋ยวสีชมพูจะน้อยใจ หาว่าไว้ไม่ยอมถือเขาขออนุญาตวางนะครับสำหรับสีนี้ สีมันสวยเนาะประกายดีอ่ะขอวางสีนี้ แล้วก็ใช้สีชมพูบ้าง เดี๋ยวเขาน้อยใจ แต่ถ้าไว้ถือสีชมพูมันจะดูแบบ ฮามากอ่ะ อันนี้สีชมพู นี่นะครับ นี่อันนี้น่ารักเนาะสีชมพูสดใสเชีย นี่ส่วนด้านในนะครับ ด้านในเห็นชัดมากเลยเห็นไหม สีชมพูเขาแปลกเนาะอันสีชมพูเนี่ยด้านในลายชัดกว่าด้านนอกอีก ก็จะเป็นดาว5แฉกของดอกไม้นะครับ ตอนนี้เวลาเหลือน้อยแล้วครับ และสินค้าก็เหลือน้อยแล้วมาก ๆ เลย เราได้มาจากทาง Triple Plus Plus Triple Umbrella จำนวนไม่มากครับ ใครชอบ 021234999 เวลาคุณพับเสร็จแล้วเนี่ย พกใส่กระเป๋าได้อย่างง่ายดาย วันนี้เอากระเป๋ามาจากบ้านด้วย แล้วฉันใช้กระเป๋าแบบนี้ เฮ้ย you ไปช้อปปิ้งเปล่า คุ้นๆไหมกระเป๋าจากอับโรคุณผู้ชม อันนี้จะทำจากหนังแท้นะครับ แล้วก็จะมีการตัดไม่ใช่เอาร่มแล้วกัน อ่ะ แล้วก็ดึงกระเป๋าออก อ๋อฝนไม่ตกแล้วว่าร่มเกะกะทำยังไงดี ก็เก็บใส่กระเป๋าสิ น้ำหนักมันเบามาก นี่ แล้วขนาดแค่นี้เอง เห็นไหมแค่คืบอะแค่เนี้ย เบามาก เล็กด้วย ใส่ลงไปในกระเป๋า อุ๊ย เดี๋ยวต้องไปเจอเพื่อน แล้วเพื่อนก็ขี้ร้อนด้วย เพื่อนก็ชอบแบบว่า ตัวใหญ่อย่างเงี้ย เหงื่อเยอะขี้ร้อนทำไงดี เอาไป2อัน นี่นะครับ เอาไป2อัน มี2อันละ ใส่ลงไป ยังไม่หนักเลย ทำยังไงดีอ่ะ อันที่3ละกัน อันที่3ใส่ลงไปไปเผื่อชาวบ้าน ถ้าเอาไป3อันขนาดนี้เอาไปขายเถอะคุณผู้ชม ฉะนั้นแล้ววันนี้ครับร่มต่อให้ใส่ไป3อันในกระเป๋า กระเป๋ายังเป็นทรงเหมือนเดิม เห็นไหม กระเป๋าไม่เสียรูปทรงด้วย แล้วไว้สาบานเลย สาบานจริงๆว่าน้ำหนักไม่หนักเลยครับ เบามากๆ ใครอยากได้ร่มสวยๆนะครับ วันนี้ Shop Channel เราจัดให้คุณแล้ว 021234999 ครับ กับร่มกันฝนและกัน UV นะครับ 021234999 เพียงแค่ 980 เท่านั้นเองแต่ตอนนี้เวลาหมดแล้วครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน ตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใคร แคชไว้จิตระคุปฟุ้งมงคลเสถียรไปแล้วนะครับร่มน่ารักมากเลย อย่าลืมซื้อไปใช้กันนะครับ สวัสดีครับ